สวัสดียามเช้านะครับ วันนี้ก็ บรรยากาศดีๆนะครับ มะพร้าวสับเข้ามาอีกแล้วพี่ๆเพื่อน นะครับ สั่งเดือนละครั้งเอ้ยสามเดือนสี่เดือนห้าเดือนประมาณนั้นนะครับถ้า ดินปลูกขายดี นะครับ ลูกค้าเยอะ มะพร้าวสับนะครับ ก็ ถือว่า หมดเร็วนะครับ หมดแล้วก็ต้องสั่งพี่น้องสั่งจากพี่น้องไทยเรานี่แหละ มาแล้วนะครับ ทีมงาน นะครับ ทีมงานเรา อ่าน้องหัวเหม็นน้องหัวเหม็น ตู้คอนเทนเนอร์นะครับ ผมหนึ่งคันเลยนะครับมะพร้าวสับแล้วก็ขุยมะพร้าว อ่ามี YouTube นะครับ ของเกาหลีด้วย อ่าน้องมินเจเรา <laughs> ยังซิโออ่า YouTube นะครับ ยูทูบเบอร์ ทำในสวนนี้เหมือนกันนะครับ ผมแต่ว่าเป็นชาวเกาหลีนะ มีอยู่สองคนสามคนกับน้องโฮเมน อืม
ประตูเจ้าไปใส่น้ำมันนี่ได้
อ่ามีมี มีไอ เขาเรียกว่าอะไรนะ กาบมะพร้าวเหรอมีอะไรนะที่
เปล่าหน่วย
อ่าบัก โคโคบักเหรอ นะครับ แล้วก็จะเป็นแผ่นพลาสติกแผ่นรองนะครับผม พลาสติกแผ่นรอง ทำเชลฟ์ชั้นวางนะครับพี่บินเพื่อน เราสั่งมาจากไทยนะครับผม สั่งมาจากไทยนั่นเลย ลุยกันวันนี้ อากาศนะครับก็พอดีพอดีเลยเราลงเศษจะขึ้นข้างบน นะครับเราก็จะเอาไว้นี่แหละไว้ด้านหน้านะครับไว้ด้านหน้า
เดี๋ยวฉันก็มาดู
เครื่องทุ่นแรงใช่ไหมเนี่ย เอาไว้ไหล นะครับสไลเดอร์
ไป เออดึงขึ้นมาก่อน
ใครสูงๆนะเสียเปรียบนะเนี่ย
ได้เปรียบแล้ว
<laughs> เอาไอ้ยาวล่ะ
เป็นล้มหรือเปล่า
<laughs>
ไอ้กุ๊บบาทไงเนี่ย
กระสอบนะครับกระสอบใหญ่เหมือนกันอันนี้เป็นจะเป็นขุยไหม
คิดนี่ปุ๋ย
นะครับ
안에 넣어 여기 밖에 놔.
ขุยมะพร้าวสับนะครับโอ้โหรอบนี้น่าจะหนักนะ โอ้เหม็น หนักนะเนี่ย
ตึกน้ำบ่
เออ
ให้เราบอกจอบ ต้องทานอาหารเย็นเลยมื้อนี้
<laughs> หนัก
แม่มแซ่บที่เราไปกินเด้อ
เออ หนักนะครับรอบนี้
이거
โอ้ยตัวเล็กๆไม่ได้หรอกเอาสาวๆมายกทำไม
일단 이쪽으로 놔 그거.
เอาแอลมาไม่สักคำนี่เป็นนะ
เออ เนี่ย
เห็นมวยมาแล้วเลยเว้ย
이리 와봐. 거, 거기서
แล้วแล้วบ่
여기서 받아요. 가는 거 하지 말고. 어차피 거기 너무 많아. 거기 받아서 저쪽 끝으로.
เอามาขายนะครับชิ้นละเท่าไหร่นะพี่เล็ก
หลายหมื่นอยู่วันอยู่ดิ สิบหมื่นวันมัน
ประมาณ สี่ห้าร้อยได้ไหม
อันนี้ก็ได้
야, 풀러진 거는 넣지 말고 여기다 네.
ทุกนิ่ม
풀러진 거는 네. 따로. 아이고 진짜.
เอามาโยนนี่
어, 일단 여기다 바닥에다 넣어놔.
โอ้ยใหญ่
나중에 정리하면 되잖아.
มาไม่รู้ อืม
ประมาณนี้
어?
ออนมาเนี่ย
하나
하나에 얼마냐고?
อืมฮานาเนี่ย
오천 원.
โอ้ฉะนั้น
이거 이거 다 빼. 이런 거 하자 있는 건 빼놓으라고. 어차피 쓸 거 아니야.
ที่นี่นะครับไอ้พลาสติก ที่รองนะครับก็จะเป็นในลักษณะที่ เหมือนที่ไทยนะครับสั่งที่จากที่ไทยทั้งนั้นเลย
농장 준비하고 있어가지고
ประมาณนี้
파레트를 준비했어요.
โอ้โหชั่วชั่ว ใครเอามะพร้าวสับไปแช่น้ำก่อนก็ไม่รู้นะครับหนักมากเลย ยิ่งขุยมะพร้าวนี่ยกไม่ได้เลยพี่เพื่อน ตอนนี้ยังไม่ไม่ยังไม่ถึงครึ่ง คอนเทนเนอร์เลยเนี่ย อันนี้มะพร้าวสับนะครับมะพร้าวสับยังหนักเลยเอามินเจพอนัวนะครับผมเออ โอ้ สลายโยโอ้ <laughs> เออชั่วชั่ว สนุกนะครับ มะพร้าวสับนะพี่เพื่อน สงสัยช่วงนี้ มะพร้าวสับที่ไทยเยอะ ขุยมะพร้าวมะพร้าวสับที่ไทยเยอะเพราะว่าดูลักษณะกระสอบแล้วก็คือกระสอบขึ้นรา ขึ้นราแล้วก็เก่าแล้วนะครับผมแล้วก็อาจจะโดนฝนโดนอะไร นะครับผมแล้วน้ำหนักมะพร้าวมะพร้าวสับแต่ละถุงแต่ละกระสอบนะ หนักมาก นะครับหนักมาก แล้ว เราไม่ได้ไปทำงานแบบหนักๆแบบนี้ด้วย นะ <laughs> อ่าเป็นเจนะครับเป็นเจคอนนัว อ่า น้องๆนะครับชาวเกาหลีด้วยกันนะครับทำ ร่วมงานร่วมเกษตรนะครับผม โอเค เกิด เสร็จเรียบร้อยนะครับ แทบตาย อยู่พี่น้องเอ๋ย ไม่ใช่เรื่องง่ายเลยนะครับผม มันยังไง น้องคอมเมนต์วันนี้ไม่ไม่ไม่เหนื่อยใช่ไหม
บ่ปานใด
เออน้องวันนี้น้องคอมเมนต์ไม่เหนื่อยนะครับ แต่ทีมงานเกาหลี น็อกไปแล้ว
아, 씨, 아, 정말, 정말 마,
ต่อไปว่า
정말 마.
ต้นไม้ ต้นไม้ก็เข้านะครับผมมะพร้าวสับยัง ยังไม่เสร็จเลย นะครับ ต้นไม้เข้าอีกแล้วนะครับต้นไม้เข้าสวนอีกแล้ว โอ้โหวันนี้เหนื่อยมากเลย น้องคอมเมนต์สบายเลย ไม่เหนื่อยโอ้โหน้องคอมเมนต์ไปวิ่งฟิตเมื่อวาน เออเออ
เดี๋ยว เนี่ยพ่อใหญ่
ไป
เตรียมมาอย่างนี้
อ่า
นี่ เอฟ ซี ท่านใดที่ไปหาผมว่าเป็นมันควรไม่ติดเข้าไปในตู้กลับไทยนี่
<laughs> กลับไทยใช่ไหมเออ
เออกลับไทย
ขึ้นเรือกลับไทย คำสมิดา ไปแล้วนะครับเรียบร้อย ใน ฤดูกาลนี้นะครับอีกประมาณกี่เดือนกี่เดือนประมาณสามเดือนได้ไหมสามสี่เดือนเนาะ สามสี่เดือนห้าเดือนเนาะประมาณนี้แหละน่าจะไม่ถึงบางทีถ้าขายดี นะครับถ้าดิน
มะพร้าวประมาณปีหนึ่งสองเที่ย
อืม
สามเดือนสี่เดือนนี่ละ
สามสี่เดือนนะครับผมเดี๋ยวก็เดี๋ยวก็มาอีกเดี๋ยวก็สั่งเข้ามาอีกนะครับผม เนี่ยสั่งมาจากไทยเราล้วนๆนะพี่วินเพื่อนนะครับ ไทยเรานะครับมีเสน่ห์นะครับ ถ้า มีทุกอย่างนะครับขายได้หมดเลยพี่ปินเพื่อนนะครับแต่มะพร้าวสับชุดนี้รู้สึกว่าหนักมากเลยแล้วขึ้นลาเยอะแล้วพวกไอ ไม่ใช่นะมันมัน หมักไปเยอะไม่ไม่นานใช่ไหม
แม่น
แล้วทีนี้มัน
ตรงพันเรือมาเนาะมันเปียก
เอ่อส่งผ่านเรือมาด้วยก็มัน ชุ่มนะครับผมมะพร้าวมันโดนฝนโดนอะไรหรือเปล่านะครับแต่ว่า ได้มาก็ถือว่าโอเคนะครับผมคุณภาพถือว่าดีนะครับได้บรรจุได้เต็มที่เลยนะครับขอบคุณทีมงานที่ประเทศไทยนะครับผมที่ ส่งของดีๆมาให้นะครับให้ชาวเกาหลีนะครับเขาได้ใช้สอยด้วยเนาะให้พวก ปลูกนะครับปลูกไม้ปลูกอะไรต้องขาดไม่ได้พวกมะพร้าวสับพวกกุยมะพร้าวนะพี่ๆเพื่อนนะครับทั่วโลกนะครับต้องมี นะครับผม
ไทยเราโชคดีมากมีต้นมะพร้าว
อืมไทยเรามันโชคดีมากจริงๆนะครับผมมีทุกอย่าง เนี่ยต่างประเทศเนี่ยเขาไม่มีนะครับพี่ๆเพื่อนเขาไม่มี นะครับ ปลูกอะไรก็ไม่ได้นะครับ อากาศก็หนาวเวลาหนาวก็ปลูกไม้ไม่ได้อย่างเงี้ยถ้าไม่มีโรงเรือนไม่มีเฮาแบบนี้นะครับโอเคนะครับ โอ้ย หลังจากเสร็จแล้วนะครับต้นไม้มาพอดีเลยพวกไม้ดอกไม้อะไร นะครับ ติดสติ๊กเกอร์นะครับราคาไม้โอ้ยต้นอันนี้อะไรนี่จับจับไม่ได้เลยเนี่ยอะไรนะจำชื่อไม่ได้
จับแล้วมันหดเอ้ยจับ
จับแล้วมันหด เมลาโน มะละกอนะครับพันธุ์อะไรพัน พัน ฮอลแลนด์หรือเปล่าพันธุ์อะไรก็ไม่รู้นะครับผม มีจำหน่ายด้วยนะพี่วินเพื่อน ดูลูกเขานะครับ มันจะเป็น ไซส์ต้นแคระนะครับผมมะละกอแคระ เนี่ย มะละกอก็มี โอเคครับผมสำหรับคลิปนี้หนุ่มเกษตรก็อัปเดตให้ดูเนาะนะครับบรรยากาศในการทำงานหรือในสวนนะครับไม้ด่างไม้ดอกนะครับในเกาหลีใต้นะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้หนุ่มเกษตรนะครับผมจะได้ดูนะครับบรรยากาศในการทำงานนะครับ หรือบรรยากาศไม้สวยๆนะครับผมในสวนเกาหลีใต้นะครับผมถึงพี่ๆเพื่อนไม่ได้มานะครับก็ ยังเห็น นะครับหนุ่มเกษตรอัปเดตนะครับตาม คลิปไม่ว่าจะเป็นเพจนะครับเพจเกษตรใต้ฟ้าเดียวกันหรือว่าเป็น ช่องนะครับช่อง YouTube ก็เกษตรใต้ฟ้าเดียวกันเหมือนกันนะครับผมก็ฝาก กดไลค์กดแชร์นะครับกดติดตามให้หนุ่มเกษตรด้วยนะครับผมสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ